จังหวัดลพบุรีจัดพิธีปลงผมตามโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานในพิธีบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีพระครูบุญบาลประดิษฐ์เจ้าคณะอำเภอชัยบาดาลเจ้าอาวาสวัดลำนารายพร้อมด้วยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหัวหน้าส่วนราชการพุทธศาสนิกชนตลอดจนพ่อแม่ผู้ปกครองสามเณรเข้าร่วมพิธีโดยมีเด็กและเยาวชนเข้าร่วมโครงการดังกล่าวจำนวน สามร้อยเก้าสิบหก คนที่วัดลำนารายตำบลลำนารายอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี